ที่รัก ที่รัก 찰리 ที่รัก 찰리 ที่รัก
เรียกได้ว่ากลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังมากๆนะตอนนี้สำหรับจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลี และแน็กชาลี นักแสดงหนุ่มชาวไทย จากกระแสจิ้นข้ามประเทศ ที่ทำหลายๆ คนไม่ได้หลับได้นอน เฝ้าจอรอดูสาวกามินกับแน็กชาลีจีบกันผ่านโซเชียล ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบ real ๆ ทุกคนได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน ล่าสุดทางด้านของหนุ่มแน็กชาลี ก็ได้ออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้เดินหน้าจีบสาวกามินเต็มร้อย พร้อมลั่นวาจาว่า เกาหลีแค่ปากซอย แถมตอนนี้หนุ่มแน็กก็พยายามสอนภาษาไทยให้สาวกามินด้วย อย่างเช่นคำว่าจ๋า ที่รักจ๋า เจอคำนี้เข้าไป แฟนคลับตุยกันไปเลย และกามินก็ดูเหมือนจะเข้าใจเป็นอย่างดี และตอนนี้พูดคำว่าหึงเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจน แถมตอนพูดก็น่าเอ็นดู แฟนๆชาวไทยโดนตกกันไปแล้วครึ่งประเทศ และต้องยอมรับว่ากามินเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็วมาก ฝึกร้องเพลงไทยและเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยได้แล้ว และสิ่งหนึ่งที่กามินเป็นที่รักของแฟนคลับชาวไทยคือ ของฝากจาก FC ที่ให้กามิน กามินก็จะเอามาใช้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพื้นเมือง เสื้อชาวดอย เสื้อกะเหรี่ยง เรียกได้ว่ากลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบงงๆ ที่ไม่ต้องใช้ทุนสูงในการโปรโมท เพราะกามินใส่แล้วดูน่ารักมากๆ แถมยังใส่คู่กับกางเกงช้างของไทย หลายๆ ชุดที่กามินได้ใส่แล้วไลฟ์สด กลายเป็นชุดที่กำลังขายดีในตอนนี้ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของแน็กชาลีกับสาวกามินดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ คาดว่าไม่ช้าเราจะได้เห็นท่านแม่ทัพเดินทางไปหาสาวกามินที่เกาหลี อย่างที่เคยบอกว่าเกาหลีแค่ปากซอยก็เป็นได้ และสำหรับซีรีส์ของท่านแม่ทัพและนายหญิงกามินทำเอาติดกันงอมแงมทุกเพศทุกวัยไปแล้วค่ะ ตอนนี้กามินโดนแซวจากแฟนคลับคนไทยว่า กามินเป็นคนไทย 100% ไปแล้ว เพราะกามินพูดคำว่าขอบคุณบ่อยมาก แทบจะทุกครั้ง และยกมือไหว้พร้อมขอบคุณทุกครั้ง ต่อมาคุณแพรก็ได้เล่าให้กามินฟังที่ท่านแม่ทัพได้ให้สัมภาษณ์ว่า จะเดินหน้าจีบกามินเต็มที่ พร้อมทั้งตอบคำถามว่า กามินใช้นามสกุลอนุญาตให้ใช้ไหม ถ้าเป็นกามินผมยินดีให้ใช้ได้เลย งานนี้ทำเอาสาวกามินยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว สำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ